มวยไทย หนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดของโลก ในอดีตโบราณที่ผ่านมา มวยไทยคืออาวุธสังหารที่ใช้ในการต่อสู้กับศัตรู ทุกท่วงท่าของลีลาแม่ไม้มวยไทย สามารถทำอันตรายแก่คู่ต่อสู้ ให้ได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิต หนึ่งในแม่ไม้มวยไทย เถนกวาดลาน เมื่อคู่ต่อสู้ใช้เท้าข้างที่ถนัดหมายจะเตะมาที่เรา เราสามารถจู่โจมไปยังเท้าข้างที่ไม่ถนัด ซึ่งคู่ต่อสู้ใช้ในการทรงตัว ทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะล้มกระแทกพื้น คำว่าเถนกวาดลาน มีที่มาจากตำนานพระร่วงวาจาสิทธิ์ คำว่าเถนมาจากคำว่าเถระแปลว่าพระผู้ใหญ่ คำว่าเถนในที่นี้หมายถึงพระร่วง เมื่อพระร่วงกวาดลานวัด ลานวัดจึงโล่งเตียนไปหมด จึงเป็นที่มาของแม่ไม้มวยไทย เถนกวาดลาน นักมวยที่จะใช้แม่ไม้เถนกวาดลานได้ จะต้องมีสติและมีความอดทนรอคอย เมื่อคู่ต่อสู้ผลีผลามใช้เท้าตวัดเตะมาแล้ว จึงใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที จู่โจมไปที่ฐานล่างของคู่ต่อสู้ ทำให้คู่ต่อสู้ตัวลอยหล่นไปกระแทกพื้น จากความเดิมในตอนที่แล้ว เจ้าเมืองขอมมีคำสั่ง ให้เสาะแสวงหาคนดีมีฝีมือ แล้วรีบยกกองทัพไปจับตัวนายร่วงมาสังหารเสียให้สิ้น และผู้เก่งกล้าสามารถที่จะนำมาปราบพระร่วงมีนามว่าเดโช นายร่วงรู้ข่าวว่าทหารขอมยกกองทัพมาจะจับตัวก็หนีออกจากเมืองละโวขึ้นไปทางเหนือ และได้หลบอยู่ริมวัดแห่งหนึ่งณบ้านบางคลานเขตเมืองพิจิตร นายร่วงได้รับความอดอยากมาก ถึงกับต้องขออาหารชาวบ้านกิน เมื่อพบพ่อค้าปลาผ่านมา นายร่วงหิวข้าวจึงขอปลามาปิ้งกิน พ่อค้าปฏิเสธบอกว่าจะเอาปลาไปเลี้ยง นายล่วงจึงกล่าวว่าขอแต่เนื้อปลาเท่านั้น ส่วนตัวปลาจะเอาไปเลี้ยงก็ตามใจเถิด พ่อค้าเห็นนายล่วงอดโซจึงแบ่งปลาให้ เมื่อได้ปลามา นายล่วงก็ใช้มีดปาดแก้มปลาจนถึงหางทั้งสองข้าง ส่วนหัวกับก้างปลานั้นโยนลงไปในบ่อน้ำที่อยู่ใกล้ๆ แล้วสั่งว่า เจ้าจงมีชีวิตขึ้นมาเถิด พลันปลาซึ่งไม่มีเนื้อมีแต่ก้างนั้นก็กลับมีชีวิตขึ้นมาแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ชาวบ้านเรียกว่าปลาก้าง เมื่อนายร่วงกินอิ่มแล้ว จึงคืนตะข้องใส่ปลาให้กับพ่อค้า แล้วสั่งว่าเมื่อกลับถึงบ้านค่อยเปิดออกดูนะ จะได้ของดีเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ครั้นเมื่อกลับถึงบ้าน พ่อค้าปลาก็เปิดตะข้องออกดู หัวใจพ่อค้าเกือบหยุดเต้น เพราะข้างในตะข้องนั้นเต็มไปด้วยทองคำ เมื่อเพื่อนบ้านทราบข่าว ต่างออกตามหานายร่วงแต่ไม่พบเสียแล้ว นายร่วงออกเดินทางต่อ ไปถึงเขตแขวงเมืองเฉลียง รู้สึกปวดท้องจึงนั่งถ่ายที่ข้างป่า เมื่อถ่ายเสร็จแล้วได้หักกิ่งไม้แห้งมาชำระและโยนทิ้ง พร้อมกับสั่งว่า จงงอกขึ้นมาเถิด พลันไม้นั้นก็งอกขึ้นมาเป็นต้น ไม้ชนิดนี้ส่งกลิ่นเหม็นมากเมื่อถูกเหงื่อ กิ่งไม้ที่นายล่วงได้ทิ้งไป ได้เติบโตเป็นต้นขยายพันธุ์แพร่หลาย เรียกว่าไม้ชำระพระร่วง หรือชาวบ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแก้งขี้พระร่วง ปัจจุบันเป็นต้นไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว ปลูกขยายพันธุ์ได้ยาก มีเฉพาะในป่าดิบแล้งใกล้ลำธาร แต่ก็ยังพอมีให้เห็นที่ป่าเขาหลวงสุโขทัย นายร่วงได้เล่ร่อนพเนจรหลบหนีพวกทหารขอมอยู่เป็นเวลาหลายปี จนเมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดในเมืองสุโขทัย ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าพระร่วงนับแต่นั้นมา ในวันใส่บาตรเทโวที่บนลานวัดเขาพระบาทใหญ่ เมื่อพระร่วงฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ข้าวที่เหลือจากก้นบาตร ท่านได้โปรยลงบนลานวัด แล้วอธิษฐานว่าให้ข้าวตอกดอกไม้นี้กลายเป็นหินชนิดหนึ่งมีอายุยั่งยืนนานชั่วลูกชั่วหลาน สำหรับข้าวตอกพระร่วงจะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมคล้ายลูกเต๋าโดยธรรมชาติฝังตัวอยู่ในหินก้อนใหญ่ ส่วนข้าวพระร่วงหรือข้าวก้นบาทพระร่วงนั้นจะมีลักษณะคล้ายเมล็ดข้าวสารจำนวนมาก ฝังตัวอยู่ในก้อนหินขนาดใหญ่ เมื่อนำมาผ่าเจียระไนเสร็จแล้วก็จะดูคล้ายเมล็ดข้าวสุกที่ฝังตัวอยู่ในหินสีดำ เชื่อกันว่าข้าวสารพระร่วงทั้งสองชนิดนี้เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดมีไว้ถือว่าเป็นสิริมงคล มีความสุขความเจริญด้วยโภคทรัพย์ต่างๆ นอกจากนี้เมื่อถูกพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ไม่ว่าจะเป็นตะขาบมดแมลงป่อง เมื่อนำหินทั้งสองชนิดนี้ไปฝนกับหยดน้ำแล้วนำมาทาบริเวณที่ถูกกัดต่อย ก็จะหายจากอาการเจ็บปวดได้อย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับคนเฒ่าคนแก่จะนิยมนำข้าวตอกพระร่วงใส่ปนกับสีผึ้งทาปาก ด้วยเชื่อในพลังเมตตามหานิยม พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ท่านได้แนะนำว่าเมื่อเวลาจะใช้ ให้อาราธนาคำบูชาข้าวตอกพระร่วง ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า พะยะเก มะพะยะ จะพบกับความโชคดี มีโชคลาภ เมตตามหานิยม แคล้วคลาด และยังสามารถนำไปฝนกับน้ำใช้แก้พิษสัตว์กัดต่อยได้อย่างดี เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระร่วง โด่งดังกระจรกระจายไปทั่ว เป็นเหตุให้พวกขอมทราบข่าว และได้ออกติดตาม มาถึงวัดที่พระร่วงจำพรรษาอยู่ พญาขอมนามว่าเดโช ซึ่งรับอาสามาปราบพระร่วง ด้วยความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง จึงใช้ฤทธิ์ดำดินลอดใต้กำแพงวัด ไปโผล่ที่บริเวณลานวัด เมื่อโผล่จากดินขึ้นมาครึ่งตัว ก็เห็นพระรูปหนึ่งกวาดลานวัดอยู่ตรงหน้า จึงถามไปว่าพระร่วงที่มาจากเมืองละโวอยู่ที่ไหน ด้วยไหวพริบของพระร่วง เพียงเท่านี้ก็ทราบแล้วว่าภัยมาถึงตัว จึงบอกกับขอมดำดินไปว่า เจ้าจงอยู่ที่นี่แหละ อย่าไปไหนอีกเลย จะไปตามพระร่วงมาให้ ว่าแล้วพระร่วงก็เดินจากไป ส่วนพญาขอมเดโชนั้น จะโผล่ขึ้นจากดินก็ไม่ได้ จะดำดินลงไปอีกก็ไม่ได้ ด้วยฤทธิ์วาจาสิทธิ์ของพระร่วง เมื่อติดอยู่เป็นเวลานาน ร่างกายจึงค่อยๆแห้งและแข็งเป็นหินในที่สุด ขอมเดโชไม่ได้แข็งเป็นหินทันทีที่พระร่วงเอ่ยวาจา แต่แข็งเป็นหินหลังจากเสียชีวิต เนื่องจากลำตัวท่อนล่างติดอยู่ใต้พื้นดิน เป็นเวลานานจึงเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นร่างกายจึงค่อยๆแห้งและแข็งกลายเป็นหิน พระร่วงไม่ได้สาปขอมให้กลายเป็นหินอย่างที่เราเข้าใจ จากเหตุการณ์ดังกล่าว พระร่วงรู้สึกว่าศีลของตนไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว จึงลาสิกขา ในขณะเดียวกันเจ้าเมืองสุโขทัยได้สวรรคต ชาวเมืองเมื่อทราบข่าวว่าพระร่วงลาสิกขาบท จึงพร้อมใจกันอัญเชิญพระร่วง ขึ้นเป็นเจ้าเมืองสุโขทัยนับแต่นั้นมา จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสอง ได้มีกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยพระนามว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดี เป็นต้นกำเนิดราชวงศ์พระร่วง และเป็นอดีตพระภิกษุ เพราะเหตุใดหลักฐานทางประวัติศาสตร์จึงบันทึกเฉพาะปีที่พระร่วงขึ้นครองราชย์ แต่ไม่บันทึกปีที่สวรรคต ติดตามหาคำตอบได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ